นั่นมาแล้วปลาสปากหลง มาแล้ว ตักมา ป๋าซอยครับ ปลาสร้อยนวล มาแบบนวลๆ นุ่มๆ ยาวอาดลาด ยาวเอิดเนิด อ้อ <laughs> นั่นนะ นั่นนะ นกกระโชว์ป๋าน่ะ เปิง FC บรรดาแต่ มาดูยกยอครับ ไม่ได้มาดูโชว์ปลา <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับ ช่องที่เน้นเซาะว่าหากินแบบบ้านๆ นะครับ หาอยู่หากินไปนะครับ วันนี้ชวินพาทุกคนมายกยออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม้เก่าไม้เดิมนะครับ ร่องน้ำคีเหมือนเดิมนะครับ กับ 8 ศอก 2 เซนกึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินแล้ว ที่ยังบ่ได้กดติดตามด้วยนะครับ รบกวนกดติดตามชวินยองเพื่อเพิ่มกำลังใจให้ชวินยองด้วยนะครับ ส่งกำลังใจให้ชวินได้นะครับผม อันนี้เป็นฝายเนาะ ชวินอยู่บนฝายนะครับ อาจจะได้ยินเสียงน้ำนะครับ ตกฝายนะครับ โซโซเนาะ ซาซานะครับ ในคลิปนะครับ ตรงนู้นนะครับ ขี้โค ใบไม้ ขยะ กิ่งไม้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับชวินครั้งแรกเลยนะครับ ว่าวันนี้ชวินจะหมานก่อนะครับ ตาแรกแหกจะหมานก่อ คว้าเควะ ไม่มีครับ ลุ้นต่อไปเรื่อยๆ ของมันอยู่ในน้ำเนาะท่านผู้ชมครับ มาแล้ว ป๋าหมานชวิน ป๋าปีกครับ ป๋าปีกเหลืองหนึ่งโตครับ มาละท่านผู้ชม โดดเข้ามาแล้ว ป๋าขาวปก หนึ่งโต โดดออกไปแล้ว <laughs> ตาสกรรม วิทย์ยังจะโหลดลู โดดเข้ามาแล้ว หนึ่งโตปลาขาวปก หนึ่งโตปลาปีก ปลาปีกเหลืองครับ หนึ่งโตปลาสร้อยครับ ตักมา มันมืดคือมีปลามันถ้าจะหู้ฝนเนาะ บ่ค่อยลองเลยนะครับเหมือนในข่าวกำโตเนาะ ติดหนึ่งโต ปลาปีกครับ มันก็มาอยู่นะแต่มันมากำโตอีเนาะ มันบ่เข้ากับหมูปลาหลองตกดักปลาหลองยองเย็นปลาหลองนะครับ หนึ่งโตปลาขาวป๊อก ปลาขาวป๊อกหน่อย นานมาแล้วปลาสปากหลง มาแล้ว ตักมา นี่ใจเย็นๆเอาก็ได้อยู่นะ โชว์ปลาให้หน่อยเนาะ ตัวโหลงๆครับ โดดเข้ามาสองโต ปลาขาวปก ฝนก็ลงเม็ดมานะครับท่านผู้ชม ตัวงามๆเลยครับสองโต เนาะ ลงมาแล้วฝน หนึ่งตัว ปลาสร้อยครับ ลงเม็ดถี่ไม่ติ๊กฝนก็ จะเป็นเลิงกว่านี้ปะนี่ คว้ามาหนึ่งโตสองโต ปลาปีกกับปลาขาวปกครับ โอ้ เนี่ยนี่ปลาขาวปลาปีกนี่นะ นี่จะมากล่องจำอยู่นี่กา หลังมันเป็นตะขอเนาะ ติดจำดีขนาดเอาออกก็ยาก นั่นหนึ่งโต๊ะปลาปีก ปลาสร้อยครับ ลงไปในกระชัง หนึ่งตัวปลาปีกครับ ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ ตะกี้ชวินได้ปลาบูโตงเนาะไม่ได้ถ่ายสักกำนะครับ โดดเข้ามา สามโตสี่โตก่อน มาแล้วมาอีกูกำเนอร์ ปลาขาวตัวงามๆเลยนะครับ สี่ตัว ปลาซอยครับ ปลาสอยนวล มาแบบนวลๆนุ่มๆ ยาวอาดลาด ยาวเอิดเนิด อ้อ <laughs> นั่นนะ นั่นนะ นกกระโชว์ป๋าน่ะ โอ้ เปิง FC เปิ้นด่าแต๊ มาดูยกยอครับ ไม่ได้มาดูโชว์ปลา <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> โจดเข้ามา ปลาสร้อยครับ ได้กำโตเนาะ โมนอยู่ ออกก๋ำลังไปในโตครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ชวินสรุปผลงานเลยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ชวินก็เลยหยุดตก หยุดอันยกยอนะครับ ปลามันบ่ค่อยขึ้น มันฮู้ฝนครับท่านผู้ชม ชวินได้หน่อมาสองหางนะครับ เอามาแกงนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ แต่น่าจะบ่ถึงกิโลเนาะ แต่เกินกึ่งโล เพราะว่าชวินได้ปลาตัวใหญ่สองโต ได้ปลาบู่โตกับปลาสะปากโตหนึ่งนะครับ ปลาขาว ปลาสร้อยเหมือนเดิมครับ ปลาขาวปกเนาะ ขาวปีกแดงนะครับ พอมีช็อตตักปลาหื้อท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่นะครับ ก็ถือว่าหาอยู่หากินก็ปอม่วนอยู่เนาะ ถือว่าได้ ถือว่าหมานนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินยองด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตามได้นะครับผม เพิ่มกำลังใจด้วยการแชร์ก็ได้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่นะครับ ที่ยังบ่ได้กดติดตามชวินเลยเนาะ กดติดตามชวินได้นะครับ เป็นกำลังใจชวินตวยเน้อ ช่องน้อยๆของชวินนะครับ ละอ่อนเจียงฮายเนาะ ขอบคุณนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนักๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยเนาะ เฮงๆๆ ปังๆๆ กันนะครับ สำหรับคนไหนที่ทำช่องเนาะ คนที่ยังบ่ผ่านโกเตอร์ขอหื้อสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะครับ คนที่ผ่านแล้วก็ขอให้คลิปปังๆนะครับผม ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ชวินยอง Channel ครับ